สียดายเจ้าของ
ไฟแช็กจุดไม่
อัน
ไม่ได้ใส่ชุดแดงจะได้อัปเดต
สรุปจุด สรุปจุดได้ไหมเนี่ยพ่อ
ไปเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวไปแช็กจุดไม่ติดว่ะกล้อง
นะ
อันไหนอ่ะ
อันนั้นได้นะติดนะ ซูมเน้นรายละเอียดไปเลย
อืม
นี่น้องกล้องไปยืนอยู่ตรงดาวเรือง
นี่เน้นรายละเอียดไปเลย ซูมให้ถึง ซูมให้ถึงที่สุดอุ้ย
เออเอาที่น้องกล้องสบายใจ
เดี๋ยวไปแจดูดิ ซูมจนถึงที่สุดอะ ไปแจดู ซูมจนถึงที่สุด
มันต้องเป็นกองกองสักหน่อย
อืม นี่โอเคตอนนี้ก็จุดกันเรียบร้อย รอให้พ่อจุดก่อน
โอ้โหมือเข้ามาเนาะ
ไม่ใช่ ตอนนี้เริ่มวางถ่ายไปค่อยๆแล้ว ควันเต็มหน้าเลย
มาช่วยกันดิ
อุ้ยจะก่อกองไฟแล้วเหรอพ่อ
อีนี่ด้วยเลยป่ะเนี่ย
อย่าเพิ่งอันนั้นสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ได้เนี่ยเนี่ยตังเนี่ยได้หมดเลยตังทองคำ
นี่ได้หนึ่งพันล้าน เงินตั้งหนึ่งพันล้านหลายใบ
ถุงเนี่ยใส่ไปนะ
ทำไมเขาไม่ได้เอาไปใส่ตังค์ด้วยเออไม่ไงมีกระเป๋าตังค์ให้เขาอ่ะ
โอ้ไม่ ถุงไม่ต้องใส่ไปอ่ะโอ้โห
เออ ใช่ไหมกล้อง
โห อะไร
เขาจะได้ใส่ตังค์ถุงอ่ะไว้เขาไม่ได้ซื้อกระเป๋าให้เขาอ่ะ
ใจเย็นๆโอ้โหใส่ของเอาโอ้โยนพับโยนพับเลยเงี้ย
อ่ะ อ้าวเอ๊ะพี่จะได้ใจตังค์ไวๆไงเออใช่ไหมน้องก้อง
โอ
ใช่
้
เออ
ของ
มัวมาช้าๆ
ของเผาแบบมันจะได้ตังค์ โหหนึ่งพันล้านเลยนะ ทำไมเราไม่ซื้อกระเป๋าตังค์กระดาษมาด้วยอ่ะ
พ่อเผาแต่ทองเลย
วันทั้งนั้น
ปีหน้าพ่อจะใส่ทองมันนะ
อุ้ยมองไม่เห็นควันเลยอุ้ยควันแล้ว ไม่จัดรู้สึกยังไงบ้างสำหรับการดมควันในครั้งนี้
ใบละพันล้าน มีร้อยใบก็เท่าไหร่เนี่ยน้องก้อง
โอ้โห เยอะ รวยไม่รู้รวยแล้ว แล้วสรุปได้มาเท่าไหร่แล้วสรุป
อันนี้อีกพันละโอ้โหนี่อันนี้อันนี้
ซื้อ
เดี๋ยวจะไหม้หนวดไปอีกเป็นพันอ่ะเป็นพันอ่ะ
อันนี้ อันนี้ร้อยล้าน
ร้อยล้าน
เฟสเอ้ยไปมาดูเขาไหมลูก ดูว่าทำอะไรนี่แล้วมาช่วยกันเผาอะไรนี่แล้ว
อันนี้พันล้านอันนี้พันล้านนับแล้ว
เฟสลูกเผาอะไรไหม
นี่ เฮ้ยขอเผาพ่อขอเผาด้วยขอเผาด้วยขอเผาด้วยแต่
มันตีก็แกะมันที่แกะ
แต่กล้องก็อยากเผาด้วยเนี่ย
อ่ะ
อืมแต่กล้องก็อยากเผาด้วยนะ
เผาสิก็เผาเลยลูกเออช่วยกันอย่าให้โทรศัพท์มันหล่นไปนี่นั่นกันแล้วกัน
นี่
แกะยังอ่ะ
แกะแล้ว นี่
มีกระดาษทอง
สภาพตอนเผา ร้อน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 หามุมใหม่หามุมใหม่ นี่นับดูนะมันเท่าไหร่
นี่คืออะไร
ทองคำทองแท่งนะ
เจ้าโจ๊ดนายยอดมาก
ไหน
โอ้ยเหรียญเงินก็มีว่ะ
ให้มันล้มไปเถอะเดี๋ยวก็ใส่ไป
อืม นี่ทองแท่ง
อืมเอาเหรียญเงินไปใช้
อืมเอาทองแท่งไปใช้
อืม นี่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 ทองแท่ง
ทองแผ่นก็มีเอ้า
น้องมันจะเอารถยนต์นุ่น
แหมกล้องช่วยกัน
โอ้แต่กล้องนี้ลำบากสุด
นี่เห็นไหมทอง มาจี้มาจี้
ปิดประตูไปปิดประตูประตูปิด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 
มาจี้
โอ้ตากล้องนี่ลำบากสุดเลยเนี่ย
ลูกมาดูจี้
พ่อตากล้องนี้ก็ลำบากนะเนี่ยนี่ ไป บ๊ายบาย
โอ้ยเขาเผาอะไรกันนุ้ย
อืมตากล้องนี่ลำบากสุดเลย
อะไรอ่ะ
อืม อะไร
ช่วยกันมาช่วยกันอ่ะใส่เท้าลูกอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาเพชรมาใส่ลูก
อืมโอ้โหมันจะเล็กติด
เดี๋ยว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 
วิว ตากล้องนี่ลำบากสุดเลย อีกมือนึงต้องถือกล้อง
แกะถุงก่อนสิ
อืม
นี่
อืม
วิว
อย่าเพี้ยง
เออช่วยกันลูกช่วยกันเออช่วยกันลูกช่วยกัน
เร็วๆแกะถุงออกไปเร็ว
โอ้ยกระตากล้องอ่ะ
ช่วยกันลูกช่วยกันเผา
จะช่วยยังไงกับตากล้องได้หรอ
เออน้องเฟสช่วยกันเผาลูกเนี่ยอ่ะเผาเผา
โอ้โห iPad iPad
เผาเผา
แล้วเสื้อเหรอเสื้อกระดาษใช่ไหม
มีมีมีนาฬิกา มี iPad ด้วยโอ้โห
เออ
งวดนี้
โอ้โห
งวดนี้มี iPad ด้วยนี่มี
อ่ะ
iPad ด้วย
นอน
โอ้แกะให้
โอ้โห
ว้าวว้
โอ้บาย
นี่มี iPad อันใหญ่ด้วย
าว อ่ะเอาลูกอ่ะ
อันนี้มีเสื้อปูด้วยเสื้อ
โอ้ย อันนี้เสื้ออีก
เสื้อผู้ชายเสื้อผู้หญิงก็มี โอ้โห
อือหือแกะออกยาก
เอามีเสื้อผ้าไปใส่เลยสบายเลยสวยๆหล่อๆ
อยากใส่เสื้อเดิมๆกลายเป็นใส่เสื้อใหม่ๆ
มีรองเท้าด้วยโอ้โหนี่
อืมแกะออกมา
อุ้ยรองเท้ากระเด็น
เอารองเท้ากระเด็นเส้นสานด้วยนี่
เดี๋ยวต้องเผาเป็นคู่รองเท้าโอ้โหไม่ได้ครับ
อืม นี่ โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุง
เสร็จจบคลิปนี้ต้อง
เอาถุงไปใส่เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวปลิว
อันนี้พ่อ อืม
เออ
อ่าเอาไปนี่นี่ นี่เลย อืมนี่ อุ้ยทำไมไม่พ่อรอไฟก่อน นี่เงินเงินยังมีเงินอีกอยู่
แกะแกะไว้แกะไอ้ดีแกะไอ้ดี
โอ้ยตากล้องนะอย่าลืมว่าเป็นตากล้อง
โอ้โหป๋องอย่าโยนเด้ใจเย็นเดี๋ยวโห
อันนี้พ่อ
โยนพกโยนพกแล้ว
เอามันจะได้บอกไวเว้ยเนาะน้องกล้องเนาะ
โอ้ยใจเขาไม่ได้ลิงขนาดนั้นหรอกโธ
โอ้เขากำลังรออยู่ที่สวรรค์
อ่ะถุงไปไหนนะ เก็บให้เอี่ยมน้องกล้องเอาถาดไปเก็บ
เอา
อืม
ไปลูกเอาใส่ไฟลูกน่ะ
นี่มีตังมาให้อีก
อืม ไม่รู้จะรวยยังไง
เอาน้ำชามาให้ด้วยไม่กล้า
กัปตันอเมริกา โอ้แสง ให้พ่อกันร้อนหน่อยมา พ่อกันร้อนหน่อยมา ไฟท่วมตัว
ได้
ไม่รู้ว่าจะรวยยังไงแล้ว นี่ราชา เดี๋ยวจะมีการจุดประทัดที่ยาว เสื้อของยายทวดไปแล้ว เริ่มจะไปแล้วเสื้อของยายทวด เพราะเราควรจะมีลงท้ายด้วยทวดด้วย ในตอนนี้เยอะมาก
แบ่งกันใช้นะ
ทวดเยอะจริงๆ ตัดคลิปเลย พ่อเอาถ่านไปเก็บให้หน่อยตากล้อง โอ้ดูที่เงา ไม่เงาไม่พี่โผล่วะ นี่ควัน ไปแล้ว อ่าอย่างสุดท้ายทูบสามสิบหก เน้นรายละเอียด ก็ตัดไปตอนที่จุดประทัดกันเลยนะ เอ
เฮงเฮง ป๋าส่งนะนะกงอาม่า
นี่อันสุดท้าย
อุ้ยมันไม่มีไม้เขี่ยว่ะ
เนี่ยพ่อได้ไหม
เอาแล้วไปแล้วนู่นนู่นนู่นเขาบอกส่งมาไปกันแล้ว
อ้าว
อ้าว
จับไม่ได้
จับไม่ได้ จับไม่ได้
ร้อนนะลูก
อ้าวมันเป็นอย่างนั้นไม่ร้อน จับได้ไหม
เริ่มไปแล้ว ขี้เถ้าเริ่มไปแล้ว
มันต้องไม้ยาวๆว่ะก็มันต้องไม้สั้นเออ
โอ้ร้อนร้อนร้อนพ่อร้อนหน้าร้อนเลย
ไม่มีอ่ะ
โอ้โอ้
ไปแก้วแก้ว ร้อนนะลูกร้อน
ดูนั่นเริ่มจากลาแล้ว
อยู่ในเมืองก็เผาก็ใช้ปี๊บเผา
เดี๋ยวก็ดีดใส่หน้าไม่ได้ เดี๋ยวดีดใส่หน้าน้องเฟสลูก อันน่ะอันน่ะอันน่ะจิ้มไปแล้วจิ้มปูไปแล้วน่ะ
เอากลับมาที่นี่เลย
มาเตรียมตัวจุดประทัด <laughs> ยังมีการมาดูดบุหรี่ได้อีก
จุดแล้วก็มาไกลๆเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยังไม่ได้เปิดกล้องเลย
มาใกล้ๆโอ้ เดี๋ยวขอไปไกลด้วย
จุดแล้วมาไกลๆ
พ่อรีบวิ่งเลยนะรีบวิ่งลั่นลั่นนะลั่นลั่นลั่น ลั่นนะพ่อ
โอ้โหลูก
โอ้โห
ไปไปอุดหัวไปอุดหัว
โอ้โหไปแล้วพวกเรา
เจ็บมาก
โอ้ย
ไอ้ช่างภาพเดินหนีเลยช่างภาพ
<laughs> จบคลิป
ดูดูที่